สวัสดีค่ะท่าน เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้นะคะ น้องพารวยก็ได้ทำวัคซีนประจำปีแล้วนะคะ ค่ะวันนี้แม่ก็พาน้องพารวยมาทำวัคซีนนะคะ มีพิษสุนัขบ้าแล้วก็ไข้หัดแมวอะนะคะ เป็นวัคซีนรวมค่ะ เขาก็ไม่ดื้อเลยนะคะ คุณหมอก็ชมว่าเขาเรียบร้อยมาก พารวยนี่เขาเป็นเป็นแมวที่เรียบร้อยนะคะ ไม่ค่อยไม่ค่อยก้าวร้าวนะคะ แต่นี่เขาร้องเขาก็แบบไม่ไม่ไม่ชอบออกข้างนอกอะค่ะ ก็เลยร้องเสียงดังหน่อยนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวคุณหมอก็ทำการฉีดวัคซีนนะคะ คุณหมอก็เตรียมยาอยู่ค่ะ แม่ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ได้ช่วยให้น้องพารวยได้ทำวัคซีนค่ะ ค่ะ แม่ก็ซาบซึ้งใจมากกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ค่ะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ นี่ค่ะ สะโพกซ้ายนะคะ แล้วก็สะโพกขวานะคะ ค่ะ ก็อย่างละเข็มนะคะ ค่ะ ไม่ดื้อเลยนะคะ ไม่ร้อง ค่ะ ก็ค่าทำวัคซีน สามร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็แม่ก็ปั๊มสมุดเรียบร้อยเลยค่ะ พอแม่พากลับมาที่บ้านแม่ก็ดูอาการเขาว่าเขามีไข้มีอะไรไหม เขาก็สบายดีนะคะ เขาเป็นแมวนิ่งๆนะคะ ก็ไม่มีอาการไข้ไม่มีอาการหน้าบวมอะไรนะคะ ค่ะ น้องๆก็ออกมาให้กำลังใจ โอ้ยไข่เจียวเธอซนมากเลย พี่ทองแท้ก็มาจะมาเล่นกับน้องนะคะ ไข่เจียวนี่เป็นแมวฉลาดมากๆนะคะ เขาเข้ากับกับพี่ๆได้หมดนะคะ ไข่เจียวไม่มีใครขู่เขาเลยนะคะ เขาชอบมาเล่นกับพี่ๆ พารวยก็นอน โอ้โห ฮะ ค่ะ แล้วพอตอนค่ำนะคะ แม่ก็ได้รับอาหารได้รับทรายจากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะ กราบขอบคุณในความเมตตาเป็นอย่างสูงเลยนะคะ แม่ซาบซึ้งใจมากๆเลยค่ะ ค่ะ ท่านผู้ใหญ่ใจดี ท่านก็ได้เมตตาเด็กๆกับกับแม่เสมอมานะคะ กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ค่ะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดแม่ก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ ความเมตตาของท่านเนี่ยช่วยหลายๆชีวิตไว้เนี่ย แม่ขอให้ท่านพบแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ อ้วน อ้วนนอนเฝ้าเลยนะ ดีใจนะ กระโดดขึ้นมาเฝ้าเลยนะ ค่ะ
하늘이 아주
เด็กๆดีใจนะคะ ไต่กันใหญ่เลย เดี๋ยวแม่ก็จะทำข้าวให้เด็กๆกินนะคะ
네 모습도
ไข่ดาว ไข่ดาวก็มานอนเฝ้าเลย ไข่ดาวหางสั้นจุดจูค่ะ หลังจากแม่เก็บอาหารไปแล้วนะคะ ไข่ดาวก็มานอนเล่นนะคะ ค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แล้วก็ทุกๆความช่วยเหลือด้วยค่ะ แม่และเด็กกราบขอบพระคุณมากๆเป็นอย่างสูงเลยค่ะ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
도 있어. 그래도 우린 늘 웃어주고.
이해했잖아. 때론 오해하고 서로 미운 적도 있지만 시간은 또 우리.